วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวขี่ไปเที่ยวไป ชมไปชิมไปนะครับวันนี้พามาเที่ยวเป็น Route 66 เชียงใหม่นะครับหรือภาษาอังกฤษก็ Route 66 เชียงใหม่นะครับก็พามาเที่ยวนะครับจริงๆแล้ว Route 66 นี่ก็ เป็นกลุ่มของพวก BM นะครับ BMW Motard นะครับแต่ก็ เพื่อนๆที่ขับมอเตอร์ไซค์ จะเป็นยี่ห้อไหนก๊วนไหนสามารถที่มาเที่ยวแล้วมาใช้บริการได้นะครับก็ให้ดูนะครับก็ให้ดูร้านของเขานะครับ ร้านเขานี่เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าปิดประมาณ 3 ทุ่มนะครับเป็นร้านที่ขายอาหารเช้า breakfast lunch dinner ด้วยนะครับ แล้วก็มี เป็น ซ่อมบำรุงนะครับโดยเฉพาะยี่ห้อ BMW นะครับ พิกัดก็ง่ายๆนะครับอยู่ถนน ทางหลวงหมายเลข121นะครับ มาจากแยกแม่คาวสะอาดใสนะครับจะไป แยก ศรีบัวเงินนะครับ ก็มานิดนึงก็ถึง ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยพายัพนะครับเห็นมหาวิทยาลัยพายัพอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เยื้องๆกันนะครับก่อนถึงโครงการบ้านพิมุกโครงการ3นะครับผมพามาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น shop นะครับที่ให้บริการด้าน ของการ service นะครับ service รถ BMW นะครับผมให้ดูข้างในนะครับก็จะเป็น BMW เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ให้ดูนะครับร้านของเขามีความพร้อมในการให้บริการ รถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มของ BMW และก็ยี่ห้ออื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Suzuki Honda นะครับ หรือ Yamaha นะครับก็สามารถใช้บริการได้นะครับที่ร้าน Route 66 เชียงใหม่นะครับก็ให้ดูบรรยากาศของเขานะครับในส่วนของร้านเขาก็จะเป็นร้านอาหารนะครับให้ดูบรรยากาศของร้านเขาครับน่านั่งนะครับก็จะพามาเที่ยวนะครับพามาชิมวันนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับของร้านเขานะครับก็ให้ดูนะครับสำหรับกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่มาเที่ยวมาใช้บริการก็สามารถที่จะนำสติ๊กเกอร์มาแปะได้นะครับ ของผมนี่ก็สังกัดอยู่กลุ่มอินทนนท์ไบเกอร์นะครับแล้วก็ด้วยเป็นรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับก็เลยพามานะครับให้ดูบรรยากาศของร้านเขานะครับเป็นบรรยากาศที่น่านั่งและน่ามาใช้บริการนะครับ บรรยากาศดีนะครับให้ดูเลยนะครับว่าเวลามาเที่ยวนี่ใครผ่านมาทางนี้นะครับอย่าลืมนะครับร้าน Route 66 เชียงใหม่นะครับ ก็พิกัดอีกทีนะครับ อยู่ทางหลวงหมายเลข121นะครับเยื้องกับมหาวิทยาลัยพายัพนะครับใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาใช้บริการได้นะครับเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับจนถึง 3 ทุ่มนะครับมีอาหารเช้าอาหารกลางวันและอาหารเย็นขายนะครับมีเครื่องดื่มด้วยนะครับเครื่องดื่มประเภท soft drink แอลกอฮอล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิสกี้หรือเบียร์หรือไวน์จำหน่ายด้วยนะครับ ก็พามาเที่ยวนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดร้านนะครับเป็นทางการเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับอาจจะไม่ได้พูดเลยนะครับถ้าเข้าไปดูข้างใน นี่ครับ บรรยากาศของเขาน่านั่งนะครับ เป็นที่รวมของเหล่า biker นะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ก็ ติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับ ผ่านทางช่องของ TikTok เป็นช่องหลักนะครับ แล้วยังมีช่อง Facebook Instagram YouTube นะครับ ชื่อรายการเดียวกันนะครับ ผมจะพาไปเที่ยวนะครับ ไปชิมไปรู้จักนะครับ สถานที่ให้บริการแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ทั้งที่เป็นชาว biker และก็ไม่ใช่ biker นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะพาไปเที่ยวไปชิมหลาย ๆ ที่นะครับ สวัสดีครับ
จอกนี้แด่เพื่อนและมิตรภาพ ที่ซาบซึ้งมานานแต่ไม่เคยอธิบาย ไม่เสียชาติเกิดแล้วและมิตรสหาย ที่มีเพื่อนดีๆอย่างนาย ที่มีเหล้าแรงๆยอมใจ ฝันร้ายย่อมกลายเป็นดี ช้างป่าอยู่ป่าฮาเล่อยู่ถนน อยากดีมีจนก็แค่คนขับสองล้อ เกิดมาชาติเดียวก็ใช้มันให้พอ